อืมโคตรพริกเลยพี่น้องเผ็ดแซ่บ อืม พอมันไปอยู่ในน้ำมันก็เริ่มยุบลงเห็นปะ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พบพ้อกับผมผู้เก่านะครับ เก่งกาจฟาดเรียบนะครับมื้อนี้เก่งกาจฟาดเรียบสิพามากินนี้นะครับ พิเศษพิเศษครับลงทะเลนะจักหน่อยครับมื้อนี้สาหร่ายพวงองุ่นครับสาหร่ายเป็นสาหร่ายพวงองุ่นของพี่ขันตินะครับนี่นะให้เบิ่งซอง สาหร่ายพวงองุ่นนะครับของพี่ขันตินะครับนะ สาหร่ายพวงองุ่นพี่ขันตินะครับอันนี้จะกินแบบพิสดารนะครับปกติพี่ขันติเพิ่งกสิแถมนี่แหละครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้คือแถมมานะครับห่อหนึ่งแถมมานะครับ หาซื้อได้เลยนะครับ แต่วันนี้นะครับมือนี้นะครับมือนี้ชีผ้ามากินแบบ อีสานอีสานนะครับทะเลลงอีสานนะครับราดน้ำยำปลาร้าครับพี่น้อง นี่ อืมน้ำปลาร้าโคตรพริกเลยพี่น้องเผ็ดแซ่บ อืม อ่าบ้านมีไผเห็ดนะครับผู้แหลกเลยสิกินแบบแซ่บๆผู้เดียวเลยนะครับเนาะมื้อนี้ให้พ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อครับเด้อ มื้อนี้พากินแบบแซ่บๆก่อนสิรับชมเนี่ยจะมีกิจกรรมดีๆนะครับนี่สำหรับมื้อนี้มีกิจกรรมนะครับไผที่อยากลองกินนะครับเด้อนี่ ไผที่อยากลองกินนะครับผมสิแจกนะครับผมสิซุ่มแจกหรือว่าจับฉลากแจกนะครับเนาะขอให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับเนาะกติกาคือคอมเมนต์มาครับว่าอยากได้นะครับว่าอยากได้แล้วก็กดแชร์เข้าไปนะครับขอแค่ร้อยไลค์พอครับคลิปนี้เนาะขอแค่ร้อยไลค์ตามกติกาด้วยครับเด้อไผกดคอมเมนต์มานะครับซอยกันแชร์ให้มันหอดร้อยไลค์นะครับคอมเมนต์มาว่าอยากได้ครับเดี๋ยวผมจะซุ่มแจกนะครับถึงร้อยไลค์ปุ๊บเดี๋ยวแจกทันทีเลยครับเนาะโอเคนะพี่น้องเนาะ โอเคครับเดี๋ยวมาลองเทสไปพร้อมๆกันครับอู้นี่นี่มันถือพริกแล้วมันก็จะเริ่มยุบแน่ละ นี่สองซองใหญ่ๆเลยพี่น้อง มามาลองเบิ่ง อืม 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 เข้ากันอยู่ครับ อืม เข้ากันเข้ากัน เนาะ นะ อืมโคตรพริกเลยพี่น้องเผ็ด แซ่บ อืม อืมพอมันไปอยู่ในน้ำมันก็เริ่มยุบลงเห็นปะ อืม อืม ข้างบนเนี่ยออกจากน้ำมา อืม อืม แซ่บครับเดี๋ยวอัน อันที่มันยุบนี่เห็นเนาะมันยุบเดี๋ยวผมจะลองแช่น้ำให้เบิ่งว่ามันสิ ฟูขึ้นมาบ่พี่น้อง ลองแช่น้ำ พวกมันนี่คันถึกน้ำมันก็จะฟูขึ้นมาครับ อ่ะไม่น้องมา ตอนออกจากน้ำก็ได้หลายครับ พอออกมาโดนถึกน้ำปลาร้า อืม รสชาติมันๆครับกึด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  แซ่บอยู่ครับ กึดกึดกึด อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เนาะ ฮอตร้อยไลค์ไว้ๆนะครับ เดี๋ยวสิแจกนะครับ นะ นะพี่น้อง อันโมขึ้นมาจากน้ำนะมันก็สิใหญ่ขึ้น อืม เดี๋ยว แซ่บไหม กินหมูฟูๆก่อนพี่น้อง อืม สาหร่ายพวงองุ่นขันตินะครับของพี่ขันติเพิ่น ลองครับ อืม เดี๋ยวผมลองจิ้มซีฟู้ดพี่ขันติบ้างนะครับ จะลองให้เบิ่ง อันนี้มันเริ่มเหี่ยวแล้วมันยังกรอบเพื่อครับ อืม แซ่บครับ อืม อืม แช่น้ำแห้งฟูเลยครับ อืม แซ่บไปอีกอย่างครับ มันมันกึดกึด ครับ อืม เอาเบิร์ดนะครับ อืม เผ็ดแสบท้อง อ่ะพี่น้องไป อืม เผ็ดเผ็ด โอ้ โอเคครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แบบรวดเร็วครับ สาหร่ายพี่ขันตินะครับ อย่าลืม อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์นะครับเนาะกดแชร์ออกไปแล้วก็คอมเมนต์มาครับว่าอยากได้เนาะครบร้อยไลค์ปุ๊บจับฉลากแจกทันทีนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมจนจบนะครับเนาะ ก่อนสิจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่านะครับ เนาะอย่าลืมครับ เอาไปกินฟรีกันเลยนะครับไม่ต้องไปเสียเงินซื้อครับหรือใครอยากซื้อนะครับกับ เดี๋ยวคอมเมนต์มาสอบถามเลยนะครับว่าเพจใดจังใดนะครับเนาะโอเคครับวันนี้ก็ขอลาไปสำนี้มื้ออื่นพบกันไหมนะครับโอเคบ๊ายบาย